พุ ฮึบ อ่า เป็นไงบ้างหนู มานะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีในช่วง อ่า เช้านะครับคุณแม่ เช้าวันที่ห้ากันยา มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ อาการของพุพุกัน นี่ เบื้องต้น อ่า เมื่อช่วงวันอาทิตย์ตอนเย็น น้องไม่พักผ่อนนะครับ น้องก็คือยืนหลับ อ่า มีอาการยืนหลับ ส่วน วันนี้ เพิ่งตื่นครับคุณแม่ วันนี้ก็ อ่า กล้านะครับ กล้าทิ้งตัวลงนอน ก็ ทิ้งตัวลงนอนนะครับ นอนกับกองดินนะ ส่วน นะครับ อ่า โอ้โห เล่นดิน เล่นดิน อืม นะครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะครับ เรื่องอึการขับถ่ายก็ ปกตินะครับ กินได้นะครับ ถ่ายเป็นก้อน อ่า เล่นดินเต็มตัวเลย ดูสิ ท่ายืน ยังไม่เปื้อนอีกป่ะลูก เล่นอีกนะเนี่ย อื้อหือ สดชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ แววตา เพราะว่าได้พักผ่อนเมื่อคืน แล้วก็ตอนเช้าเพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่นเมื่อตอน อ่า หกโมงครึ่งนี่เอง จะเดินไปไหนหนู หนูจะเดินไปไหนลูก เอ้า เมื่อคืนก็ฝนตกด้วยนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ เอ้า <laughs> เดินมาดื่มน้ำ โอ้โห ผู้บอก ขอกินน้ำเนี่ย <laughs> ท่ายืนครับ ขาที่เจ็บก็ นี่ครับ ฝั่ง ฝั่งขวา นะครับ เท้าหน้าฝั่งขวานะ อาการก็เดินขยิงขยิงนะครับ สดใสร่าเริงกันปกติ นะครับ เรื่องการกินการ อ่า ขับถ่ายก็โอเค ปกตินะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลักนะครับ เอ็นดูความเจ็บขาของน้องนะครับ เมื่อคืนถามว่านอนตรงไหนนะครับ นอนตรงนี้เลย นี่ครับ <laughs> นอนตรงนี้นะครับ อืม นอนตรงด้านหน้าเลย อ่า หัวเขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับ จะเป็นรอย รอยนอนอยู่ เรียบๆ ก็ อันนี้ หลุดมากองหนึ่ง <laughs> หลุดตอนตื่นนะครับ ส่วน เมื่อคืน เขาก็เดินมาอึตรงนี้นะครับ นี่เดินมาอึตรง อ่า ที่เขาเคยอึ อืม ก็น่าจะลุกกันมา สองสามรอบนะครับ เมื่อคืนมาเข้าห้องน้ำ อืม อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาเคยอึ อันนี้พุพุต้องเรียกว่ายังไงดีนะครับ เขาอึค่อนข้างเป็นระเบียบนะครับ ก็คือไม่ไม่อึเรี่ยราดนะครับ อาจจะมีหลุด บ้างกองสองกองนะครับ แล้วแต่จังหวะเนาะ อันนี้ก็จะหลุดกองนึง หลุดตอนที่เขาตื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองดินที่ เราเอามาให้เขานอน นี่นะครับ พุก็ไปกินน้ำอยู่นู่นนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูพุกัน เอ้า กินน้ำเสร็จแล้วบ่ลูก โอ้ เสร็จแล้ว ถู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  ก็ เดี๋ยวช่วงสายๆนะครับ คุณหมอน่าจะเข้ามาครับคุณแม่ เพราะว่าเมื่อวานเราแจ้งไปแล้ว นะครับ คุณหมอว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะเข้ามาดูอีกรอบนึงนะครับ ทานยาให้ครบตามที่คุณหมอ อ่า ให้ไว้ก่อน นี่ครับ ก็เดินไปเดินมาของเขานะครับ แบบนี้กัน เอาถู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  อย่าถูลูกแห้งได้ไหมอ้อย แม่อ้อยบอก <laughs> ถูค่อยๆ หน้าขาวเลย ปุ๊บปุ๊บ เอาเดิน ปึ๊บ ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งขวา เอาเดินฮึบ ฮึบ วันนี้ก็เข้าวันที่ห้านะครับ เช้าวันที่ห้าแล้ว พุ่นละ ไปเล่นกองดินเลย ผู้บอกเดี๋ยวผมถูแม่ก่อน เอาฮึบ นี่ ฮึบ เดินไปไหนเนี่ย เดินไปไหน พี่ดานบอก มาทางผมใช่ไหม <laughs> หลบก่อน เดินไปไหนผู้ลูก <laughs> นี่แหละครับ เราปล่อยก็จะประมาณนี้นะครับ เดินไปเดินมาของเขา อ่า แล้วก็เดินกลับคืน เดินไปไหนลูก ดินเต็มหัวเลยลูกเอ้ย ได้ทรายมาใหม่ เล่นทรายเต็มหัวเลย โอ้โห นะ พี่ เอาเดินเดินเดินฮึบ เดินมาแล้วก็ เดินกลับคืน เอาจะไปทางใดต่อปะเนี่ย <laughs> มีไม่ไม่กี่ที่ครับคุณเนี่ย ไปเล่นกองดินแล้วก็อ่าเดินหา เล็มหญ้า ไปแล้ว <laughs> เดินมาแล้วก็เดินกลับไปคืนทางนู้น นี่ครับเรียบร้อยแล้ว พุพุกับแม่อ้อยก็ อยู่ในบ้านกันนะครับช่วงเช้าเนาะ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกนะครับก็ทำให้ นะครับช่วงเช้าก็เย็นสบายชุ่มฉ่ำกันเลย อาการของภูวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวรอคุณหมอมาเช็คอีกทีนึง นะครับก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ ร่วมติดตามรับชมให้กำลังใจ พุพุนะครับแล้วก็แม่อ้อยกันมานะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคุณแม่คลิปหน้าเลยขอบคุณครับ